วงในสยามฉับไวเข้าใจตรงประเด็น
พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ก็จริงๆเราจะจัดงาน เกษียณให้ท่านผบตร นะครับ มีการประชุมกตตกตตรกทม มาสามครั้งนะครับ เดี๋ยวพวกเราตบมือดังๆให้ ทั้งสองท่านด้วย
นี่ครับแต่ผมกราบเรียนท่านรองครับว่า เอ่ออย่าง ล่าสุดเนี่ยก็เอ่อทางพี่สุพจน์นะฮะพี่สุพจน์นะฮะพี่สุพจน์เอ่อ รับไป รับไปดูเอ่อแกจะรับจะจะจัดเรื่องนางรำ
โอน
อ่าเรื่องโขนนะฮะเพราะว่าเอ่อพี่สุพจน์แกก็รับรับเป็น รับเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับ
จริง
นะครับปรากฏว่าวันนี้เนี่ยทางเอ่อดรทัชวินเนี่ยนะฮะเขาสนิทกับทางอธิการบดี เอ่อสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะฮะ
อืม
ก็ช่วยโทรไปคุยกับท่านอธิการบดีนะฮะปรากฏว่าเอ่อของเราเนี่ยโขนที่จะที่จะทำเนี่ยที่ท่านรับปากเอ่อจะเอามาเนี่ยคือโขนชุดที่เป็นชุดใหญ่
อืม อืม
ที่เคยแสดงให้ทางนายกเอ่อที่ทางนายกประยุทธ์เนี่ยนะฮะ
ยกลบเลยนะ
ใช่ครับนะฮะเอ่อคน
มีราชรถมามีอะไร
ครับครับแล้วก็มีแสดงมุทิตาจิตด้วยนะฮะเอ่อรับรองว่าผบประทับใจแน่นะฮะท่านผบประทับใจแน่จำนวนคนทั้งหมดเนี่ยที่ทางดรทัชวินนะคุยกับทางทางท่านอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับที่เขาจะจัดให้เราเนี่ยคือชุดใหญ่ที่จัดแสดงโชว์เวลาแขกบ้านแขกเมืองมาเนี่ยครับ เอาคนมาทั้งหมดเนี่ยสามสิบคน นะครับชุดชุดใหญ่มากเลยคือยังไงก็ขอเสียงปรบมือให้ดรทัชวินที่ เป็นผู้ประสานงานชุดนี้ครับผม
กตตรกทมภาคประชาชนท่านดรพีรวัฒน์นะครับก็งานงานนี้เนี่ย นอกจากได้ท่านปิยะนะครับท่านรองผบชนเนี่ยเป็นหัวหน้าหัวหัวแรงนะครับแล้วก็คนที่ขับเคลื่อนเป็นหลักก็คือดรพีรวัฒน์นะครับขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองท่านนะครับนะครับ ครับก็จะเป็นโอกาสที่พวกพวกเรานะครับทั้ง แปดสิบแปด สนนะครับได้แสดงมุทิตาจิตกับท่านผบตรนะครับก็คือจะเรียนว่าของบัณฑิตพัฒนศิลป์เนี่ยนะครับรัฐบาลเนี่ยใช้บริการบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็น ต้อนรับทูตนะครับหรือว่าการไปแสดงที่ต่างประเทศนะครับชุดนี้ต้องเรียนท่านประธานต้องเรียนท่าน รองผบชนนะครับท่านนสองว่าที่จัดเนี่ยคือเป็นชุดที่ไปแสดงที่ต่างประเทศนะครับเป็นชุดใหญ่เลย
ครับตอนนี้ท่านประธานครับเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้เนี่ยที่ท่าน ท่าน รองผู้ว่าการปิยะเสนอว่าให้ทาง ไอ้บกนหกจัดเนี่ยแล้วก็ให้ไปติดต่อที่ ที่อะไรนะที่
ปากคลองตลาด
ปากคลองตลาดมาจัดงานผมก็เห็นด้วยนะแล้วก็ที่ว่าอยู่เมื่อกี้เห็นบอกว่าประมาณสักสี่หมื่นกว่าห้าหมื่นบาทคงไม่ถึงห้าหมื่นบาทผมเสนออย่างนี้แล้วกันว่า งบห้าหมื่นเนี่ยในฐานะที่เราเป็นประธานอยู่สองคน คือประธานองค์กรวนวนหกคุณเจียมเดชกับผมประธานที่ปรึกษา เราก็รับผิดชอบกันคนละครึ่ง ถ้าเห็นด้วยนะฮะ
ครับครับ
ถ้าเห็นด้วยถ้าไม่เห็นด้วยผมรับผิดชอบได้นะฮะ
อ๋อได้เลย
จะได้จบไป
ขอบคุณครับผม
ครับแล้วก็ท่านนะครับ ก็ที่ร่วมช่วยกัน ก็ต้องเอ่อยอมรับว่าถ้าไม่ได้พี่ๆกตตร นะครับ หลายๆอย่างที่เราจะดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยเราทำไม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นวันนี้ นะครับ